สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวอีกแล้วนะคะ เราไม่แน่ใจว่าชื่อเต็มๆมันคืออะไร แต่มันคือของแบบ Welcome Kit เวลาเราสมัคร AC Member ใน Listen นะคะ ก็เราสมัครไปเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา <laughs> ก็คือแบบนานมากกว่าจะได้นะ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะว่าใน Welcome Kit มันมีอะไรบ้าง อันนี้เรากดสั่งจาก Yes24 นะคะ ก็หน้าตาแบบนี้นะคะ 2020 NCT 127 Official Fanclub NCTzen 127 Kit ชื่อยาวมาก คือแบบว่าตอนกล่องมาถึงอะกล่องเล็กกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าหนักประมาณโลนึงเลย ก็อันนี้เป็นบัตรสมาชิกนะคะ แล้วก็มันมีชื่อเราอยู่ด้วยนะ เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องนะคะ อันนี้ก็เป็นข้างหลังนะคะ ข้างๆทั้งสี่ด้านก็ไม่มีอะไร ยกเว้นอันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันเกาหลีนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะคะ แล้วก็นี่เป็นด้านหน้า อันนี้ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะคะ นี่เป็นเหนียว แล้วก็นี่คือที่แบบเสียบการ์ดมา การ์ดแบบดูดีมากเลยอะนี่นะคะการ์ดแบบเผื่อใครอยากเห็นใกล้ๆชัดๆนะคะ คือข้างบนที่เราปิดไว้คือชื่อนะคะ แล้วก็มีวันที่เราจอย แล้วก็ข้างล่างก็เป็นวันเกิด แล้วก็ F น่าจะ female หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นข้างหลังนะ โอเคมากันที่ตัวกล่องค่ะทุกคน มันน่าจะต้องเปิดออกมาฝั่งนี้ จึง โอเค อันนี้ก็เป็นกล่องแบบกล่องแข็งๆเลยนะทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นอันที่อยู่ข้างในเมื่อกี้นะ นี่ตื่นเต้นอะ NCT 127 Special Card คืออะไร เดี๋ยวลองแกะดู ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค ข้างล่าง อันนี้ไม่ใช่ทรายสดนะคะทุกคน ถึงจะดูเหมือนทรายสดมาก แต่ว่าไม่ใช่ทรายสดนะ เป็นแบบปริ้นนะคะ แล้วก็บัตร NCT 127 Special Card Debut Day Neo Culture Technology 2020 ละเอียดมากเลยนะเฮ้ย นี่มี อ๋อ นี่มันเป็นเลข 127 นะทุกคนเห็นปะแกะดูข้างหลัง นี่ อ๋อ อันนี้เหมือนทรายอะเหมือนลายเซ็น แล้วก็มี Date of Debut โอ้ย สวยงาม อันนี้ก็คือแบบอันที่มาคู่กันเนาะ โอเค ถัดมานะคะ เป็นชิ้นนี้ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ NCT 127 Letter to NCTzen อ๋อ เป็นอย่างนี้อ๋อโอ้ยน่ารักมากเลย เช็คซิมีกี่คน
1 2 3 4 5 6 7 8 9
อ้าว ก็นั่นแหละค่ะทุกคน อันนี้เป็น letter เป็นจดหมายจาก NCT 127 นะคะ ที่มาในซองนี้ เก็บไว้ก่อนโอเคมาถึง part ที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันหรือเปล่าก็คือ น้องอะไรเนี่ย ก็คือโปสการ์ดนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูนี่แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราดูของที่เหลือข้างในก่อน โอเค อันนี้เป็น pin ใช่เป็นเข็มกลัด เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูก็ได้ เป็นแบบนี้นะ ก็คือติดลงไปได้ สักที่หนึ่ง ต่อมาเป็นอะไรเนี่ยมันคือที่เหมือนแบบมีกาวข้างหลังคือน่าจะติดแล้วก็ไว้ห้อยอะไรสักอย่างปะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ อ๋อ นี่เป็น photocard set นะคะ น่าจะมาคู่กับโปสการ์ดเซตที่ทุกคนแบบว่าหารกันเนาะ อ๋อ ก็คืออันนี้มาเอาไว้แบบว่าไว้ให้ห้อยอันนี้หรือเปล่า ก็มันเป็นผ้านะคะ น่าจะไว้แขวนผนังแขวนกำแพงอะไรแบบนี้เนาะ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ อ๋อ มันเป็นธง คือถ้าเราแขวนไว้บนผนังมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ชึบ อ๋อ อย่างนี้ง่ายกว่า นี่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นธง เท่านี้ก็หมดแล้ว อันนี้ก็คือเป็นกล่องแข็งๆ โอเค เรามาดูต่อกัน อุ้ยน่ารักมาก เปิดมาด้วยการ์ดแทยงนะคะ การ์ดยูตะ พี่แทอิล มีใบซ้อนอยู่ข้างหลังด้วย แจยอน อุ้ย อะไรเนี่ย แจยอนนะคะ โดยอง อุ้ยน่ารักมาก จองอู มาร์ค อุ้ยการ์ดดีมากอะแฮชานนะคะ มาร์ค อืดอืดติดติดติด ยูตะ พี่แทอิล จอนนี่ แทยง แจยอน โดยอง ก็คือแต่ละ member จะมีการ์ดทั้งหมด 2 ใบนะคะ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราเก็บก่อนค่ะ เพราะว่าอันนี้เราหารกับคนอื่นนะคะ เราไม่อยากแบบว่าจับเยอะเดี๋ยวมันมีรอย อ๋อ เดี๋ยวลืมโชว์ข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นลายเซ็นแบบนี้นะคะ อันนี้ของโดยอง จยอน แทยง จอนนี่ แทอิล ยูตะ มาร์ค จองอู แฮชาน อันนี้อะไร อ๋อ คือมีสองเวอร์นะคะ ก็คือแบบคือการ์ดมันมีสองใบใช่ไหม คือข้างหน้าเหมือนกันสองใบ แต่ว่าข้างหลังอ่ะมันจะมีอันนึงเป็นแบบนี้กับอีกอันนึงเป็นลายเซ็นแล้วก็คำพูดแบบนี้นะคะ คือการ์ดดีมากเลยนะ แบบเก็บก่อน เรากลัวทำพัง โอเค เรามาต่อกันที่โปสการ์ดนะคะ จึงนี่แทยง ยูตะโอ้ยรูปดีมาก อันนี้น่าจะช่วงยองอุง อะไรนะ Kick It หรือเปล่า แทอิล คือเรียกแทอิลเฉยๆไม่ได้ทุกคนต้องเรียกแบบต้องแบบพี่แทอิลอะไรอย่างงี้ จอนนี่ มากโอ้ยรูปนี้น่ารักดูดิ โอ้ยอยากเก็บไว้เองเลยเนี่ย โอ้ยแจยอน oh my god ทุกคน ทุกคนแชยอน ร้องไห้ <laughs> โอเค โดยอง โอ้ยเย่ แชยอน โอ้ยผมสีนี้ดีมาก จองอู oh my god ทุกคนคือรูปเซตนี้ทุกคนแบบดีมากๆ วนกลับมาที่แทยงนะคะ ก็คือมีใบละคน ส่วนข้างหลังก็เป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ ก็คือเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เนาะ หุยรูปเซตนี้ทุกคนแบบดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแกะกล่องรีวิว unboxing ให้ดูนะคะว่า Welcome Kit ของปี 2020 มีอะไรบ้าง สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่าง ถ้าเกิดว่าอยากให้เราทำคลิปประมาณไหน หรืออยากเห็นเราทำอะไรเงี้ย ก็ลองบอกเข้ามาดูได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ